โอ้ยมันตาย มะขามอ่อนค่ะ แกงไก่ใส่มะ สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเดิมเมื่อนี้สาวเจียวมากับอาหารแรงเมื่อนี้บ้านเฮานั่นก็คือ เบิ่งพี่น้อง ไก่นั่นเอง เฮาสิมาเฮ็ดแกงไก่บ้านเนาะมื้อนี้ใส่มะคุงพี่น้องหาเก็บผักสวนขังในสวนหาอะไรมาใส่พี่น้องไปไปเฮ็ดแกงไก่กันจ้ะ เนี่ยสิเอามะคุงก่อนจ้ะ มะคุงต้นนี้เฮาก็ เหลือแต่หมากน้อยๆแล้วหมากใหญ่เฮาไปกินเบิดละ เข้าไปในสวนกันบัดนี้อ้อ สวนเฮานี่มันสั่งหกเสียเหลือเกิน หาทางไปก็เฮ็ดบ่ได้โอ้โอ้โอ้ ระวังระวังจ้ะ ระวังงูเหี่ยวเกี่ยวกับปอมเด้อพี่น้อง หกขนาดนี้ ตอดมากก็แน่บอกแล้วว่างูยังซกเฮา งูที่ไข่มัน เอาหัวในหัวขาไปใส่พร้อมน่าจะได้หอม อันนี้ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ใบพัก อีตู่มันตาย น้องก็สิเอาได้กลางมันนะเพราะว่า กลางมันก็ออกกลิ่นหอมคือกันแล้วเขาก็ไปใส่ นะถ้าว่า ใบมันตายเขาสามารถเอากลางมันไปใส่ได้เพราะมันจะมีกลิ่นหอมนี่พี่น้องเวลาแบบเขาบ่มีเขาก็สิตะเอาเห็ดแบบนี้พี่น้องบางเทื่อเขาก็ตากแห้งแล้วเอากลางมันไปใส่แทน เวลาตอนผ่านะ เขาก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วจะไปกันเลยพี่น้องไปเตรียมแกงกัน มีอยู่สองสามหยอดพี่น้องผสมกันไปเนาะ เดี๋ยวเก็บสมไปใส่พร้อมกันจ้ะเอาเป็นสมใบมะขามมาเนาะ มีหยอดมันโป่งขึ้นมาอยู่ แทนสมไปจ้ะ อยู่สูงแต่ได้หยอดที่มันออกก็ได้ หยอดอ่อนๆก็ได้ โอ้เรียบร้อยจ้าได้มะขามอ่อนค่ะ โอ้ยยันตะลืนถึงมือเขาแต่ได้เนาะพี่น้อง โอ้ย <laughs> เบิ่งจากการปอกนี่ก็บ่น่าสิแบบ ตอนใหญ่มากบ่แม่นตอนยังน้อยมันคือวันนั้นในหลายแท้มันพอสุกมานั้นบ่ได้มีหอนในจำได้พี่น้องเอ้ย อ่อนจ้าทุกคน นี่คือมะพริกสะเจียพี่น้องสองเม็ดพอ สมมะขามพร้อมจ้ะไปเลย <coughs> โอ้ย ช่วงนี้ก็สิเข้าสู่ช่วงแบบ เดือนเก้าพี่น้องเข้าสู่เดือนเก้าแล้วมันก็สิฮอดยามเปลี่ยนฤดูเลยพี่น้องมันก็เลยรู้สึกแบบยามมื้อแลงหรือตอนเช้ามันสิออกเย็นๆแหน่ลมพัดว่อยๆแหน่เห็นว่าช่วงนี้พี่น้องสาวเจ้วสิว่าอากาศแบบเย็นเย็นเวลาออกทุ่งไร่ทุ่งนาก็ได้ พอมันสิออกพรรษาแล้วก็เข้าสู่ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วมันจะเป็นยามเกี่ยวข้าวนี่มันสิมีลมพี่น้องลมหนาวลมเย็นๆแหน่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวถอกแล้ว แต่บางคนก็ยังข้าวมาบางคนก็ถอกไปแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมสิเกี่ยวแล้วเนาะเพราะว่าประมาณเดือนสิบข้าวดอมันสิได้เกี่ยวแล้ว ถึงหน้าสาวเจี๊ยบก็ข้าวมาเรียบร้อยแล้วบ่เกินเดือนสิบพี่น้องประมาณเดือนสิบเนี่ยเราสิได้เกี่ยว เพื่อนนี่ไผสิมาเป็นเขยต้องเตรียมกระดูกไว้อย่างดีเลยพี่น้องเพราะว่า เพื่อนเนี่ยมักนัวพี่น้องปะเป็นนัวเนี่ยโห้ยใส่จักจ้ากินเรียบร้อยนี่ต้องเตรียมยาแก้ปวดปวดเบิดคอปวดเบิดไหล่ อาหารเป็นตอนนะเผื่อมันสุกอีก มาหุงอาหารเรียบร้อยแล้ว ผักเฮานี่นะแกงไก่ใส่มะคุงพี่น้อง แซ่บสุดแล้วล่ะ โอ้พี่น้องมืดคืมมาแล้วผู้ ทางหน้าผู้ใดนะพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกแล้วได้มื้อนี่ โอ้จะว่าเบิดมื้อเลย ใส่ผักนางตู่ลงไปจ้าเหลือแต่กลางมัน ให้มันกินหอมๆ เบิ่งพี่น้องจ้ะ แกงไก่ฮะ โอ้ยบรรยากาศดีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วคิดฮอดยามเกี่ยวข้าว <laughs> ฝนสิมาแล้วพี่น้องฟ้าวแกงก่อนฝนสิตกห้ามแกงเฮาแล้วเบิ่งนี่พี่น้องแกงเฮาเนาะ ไปตะเกียบเบิ่งนะหึมมาทางเฮาแล้วลมพัดบางแห้งหนึงพี่น้อง โอ้ยฟ้าวฟ้าวตักแกงเฮาก่อนเบิ่งสุกหรือยังนี่ เบิ่งแกงเฮา เบิ่งพี่น้องจ้ะ แกงไก่เฮาพี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ นะตักเสร็จทุกฝนสิตกค่ำเฮาแล้ว <laughs> เฮ็ดกินกันนี้บ่บ่นพ้นพี่น้องเอ้ยมา ตักแกงกันบัดนี้ แกงไก่บ้านเฮา โอ้ my god โอ้ ร้อยแล้วแกงไก่บ้านเนาะพี่น้องใส่มะคุงมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันสาวเจี๊ยบกับคอโตกินข้าวกันเด้อจ้ะเรียบร้อยแล้วนี้พ้นพอพี่น้องตอนนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจี๊ยบเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ะสวัสดีสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง